เราพอใจ พระสัตว์ได้อิ่มน้ำสำราญแล้วก็เป็นที่พอใจ เพราะท้องสัตว์ ทุกข์ของสัตว์กับท้องเรากับทุกข์ของเรา เกิดจากความหิวเนี่ยมันเหมือนกัน เราต้องคิดท้องเขาท้องเรา ความหิวของเขาความหิวของเราเป็นทุกข์เช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้เองจึงต้องได้เฉลี่ยถึงกันและกันนะ เราอิ่มเขาหิวเราเป็นสุขเขาเป็นทุกข์ ทั้งที่ ควรจะอนุเคราะห์กันได้ แต่ไม่สนใจอย่างนี้ผิดนะ ใจดำ ใจดำน้ำขุ่น ไปไหนถูกปิดตันคนนั้นนะ คนที่เสียสละคนทำบุญให้ทานใจกว้างใจขวางนี่ ไปไหนไม่อดตายนะหักเป็นอยู่ในนั้นแหละ อำนาจของกรรมใครมองไม่เห็น มีพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านตรงนั้นมองเห็นชัดเจน เรื่องกรรมประจำสัตว์ นี่แหละ คนที่มีจิตใจกว้างขวาง ทำบุญให้ทานเฉลี่ยเผื่อแผ่ ไปไหนไม่อดคนเนี้ย ถึง ควรจะตายไม่ตายนะ อำนาจปาฏิหาริย์กรรมของท่านเองกรรมของผู้นั้นเองหักดลบันดาลเองนะ พอเป็นไปได้เท่านั้น คนมี <coughs> ความ <coughs> เสียสละ คนทำบุญให้ทานใจกว้างใจขวาง ไปไหนไม่อดอยากขาดแคลนถึงคราวจำเป็นก็ผ่านได้ผ่านได้ ผิดกันกับคนที่มีความตระหนี่ถี่เหนียวอยู่มากนะ ความตระหนี่ถี่เหนียวมันก็เป็นอำนาจทางต่ำเข้ามาหนึ่ง ไปไหนไปไหนไปไหน มันหักคับแคบปีบตันอยู่ในคนนั้นแหละ เขาอิ่มคนนั้นไม่อิ่มนะ เขาได้คนนั้นไม่ได้ มันเป็นอยู่ภายในก็คิดดูที่ยังที่ว่าพระองค์หนึ่งที่เคยมาเล่าให้ฟังไปคตินี่ พระองค์นี้แต่ก่อนเป็นนิสัยคนตระหนี่ถี่เหนียวที่สุดเลย แล้วโผเพยังไงไม่รู้นะมาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วเวลามาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ได้บวชเป็นพระสิ บวชเป็นพระนี่แหละใครเห็นอย่างเมื่อไหร่ล่ะ ว่ากรรมของท่านเป็นยังไง ตั้งแต่วันบวชมาจนกระทั่งวันตาย ฉันจะหันไม่เคยอิ่มเลย เพราะเหตุไรถึงไม่อิ่มนั่นแหละกรรมของท่านเองที่มีความตระหนี่ถี่เหนียว นอกจากนั้นยังเอารัดเอาเปรียบคนอื่นอีกด้วยนะความตระหนี่กับความโลภมันเป็นคู่กัน ความเห็นแก่ได้แล้วความรัดเอาเปรียบมันก็แตกแขนงออกไป ทีนี้พระองค์นั้นเวลามาบวช ไปบิณฑบาตพระท่านก็สงเคราะห์เต็มกำลังความสามารถแต่มันก็สุดวิสัยอย่างว่านะ ให้อาหารเต็มบาตรแล้วเวลาฉันไม่ทราบหายไปไหน ฉันลงไปหายไปฉันลงไปหายไปใครเห็นว่าอาหารนั้นหายไปไหนไม่มีใครเห็นเจ้าของผู้ฉันนั้นก็ไม่เห็นฟังที่นั่น แต่ค่อยหมดไปไปสุดท้ายไม่อิ่ม อาหารในบาตรหมดแล้วหมดแล้วนะ ทั้งที่อาหารเต็มบาตรนะ นี่แหละอำนาจของกรรมใครมองเห็นไหมไม่เห็น แล้วไม่อิ่มไม่อิ่ม ให้ไปก่อนก็แล้ว ให้อยู่กลางเวลาบิณฑบาตนะ ให้ไปเป็นหัวหน้าไปก็แล้ว ให้ไปย่านกลางก็แล้วยิ่งไป เป็นคนสุดท้ายด้วยแล้วอาหารหมด ไม่ถึง ไปข้างหน้าใครเขามองไม่เห็นเสีย นันกรรมปิดไว้ปิดไว้อย่างนั้น พระองค์อื่นเต็มบาตรมาองค์นั้นไม่ได้เรื่องอะไรฮะ จนเรื่องราวจะกระเทือนถึงพระสารีบุตรโมคคัลลา ซึ่งเป็นอัครสาวกข้างขวาของพระพุทธเจ้านะ ท่านก็มาเองทั้งสององค์ มา เหมือนกับว่ามาแก้กรรมให้เห็นสดๆร้อนๆในวาระสุดท้ายของพระองค์นั้นนะ มาท่านก็มาถาม ถึงเรื่อง อันฉันยังหันมาอีกท่านถาม พระองค์นั้นท่านก็ยอมรับมาเลย ว่าไม่เคยอิ่มเพราะอะไร พระทั้งหลายไม่ดูแลโอ้ดูท่านดูแล เอาอาหารให้ใส่บาตรเต็มเต็มเวลาฉันไม่ทราบมันหายไปไหนค่อยหมดไปหมดไป แล้วยังไม่อิ่มอาหารหมดในบาตรแล้ว เป็นอย่างนี้เป็นประจำ จึงไม่เคยฉันอาหารอิ่มเลย วันนั้นท่านก็เตรียมอาหารไปแล้วพระสารีบุตรโมคคัลลาอ้าววันนี้ ผมจะใส่บาตรท่านเอง พระสารีบุตรโมคคัลลาใส่บาตรให้เต็มเลย จัดให้เรียบร้อยเต็มแล้วเอาเริ่มลงมือฉันที่นี่วะ แต่พระสารีบุตรจับขอบปากบาตรไว้นะ ให้ท่านฉันแถวนี้จับขอบปากบาตรไว้ถ้าปล่อยมือนี่มันจะหมดอาหารเลยนะอาศัยบุญบารมีของพระสารีบุตรนั่นแหละจับขอบปากบาตรไว้ให้ท่านฉันเอาฉันให้เต็มอิ่มนะวันนี้ ท่านก็ฉันให้เต็มอิ่มเลย พอฉันบอกว่าเสร็จอิ่มเรียบร้อยแล้วท่านถึงวางขอบปากบาตร ถ้าปล่อยขอบปากบาตรไปแล้วนั่นจะหมดนั่นเห็นไหมอำนาจของกรรมใครมองเห็นที่ไหนแต่มันก็ให้รู้อยู่จังๆอย่างนั้นจะว่าไง พอฉันเสร็จวันนั้นอิ่มวันนั้นตกกลางคืนมาเลยตายเลย ตายวันนั้นแหละฉันอาหารเสร็จวันนั้นก็ตายในวันนั้นเลย นี่ก็เป็นประวัติ เป็นตัวอย่างให้พวกเราทั้งหลายได้คิดได้อ่าน อย่างนี้อำนาจของกรรมใครมองไว้เห็นนะ มันหนักเป็นอยู่กับเจ้าของผู้ทำ ใครจะมองก็ไม่เห็นเจ้าของก็ไม่เห็นกรรมของเจ้าของเป็นอย่างนั้น นี่อำนาจของกรรมดังที่มีอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็เทวดา อยู่บนอากาศ เห็นพระสององค์ ท่านสนิทสนมกันมากเหมือนกันกับพระสารีบุตรกับโมคคัลลา ท่านเป็นเพื่อนสนิทสนมกันมาแต่ไหนแต่ไร แล้วไปไหนก็ไปด้วยกันพระสารีบุตรโมคคัลลาตั้งแต่เป็นฆราวาสก็ไปด้วยกัน เรียกว่าท่านสนิทกันมากทีนี้พระสององค์นี้ก็สนิทกันมากเหมือนกัน ไปที่ไหนก็ไปด้วยกันไปด้วยกันมันตามนี้เป็นตามนิสัยวาสนาที่เกี่ยวข้องกัน ไปที่ไหนไปด้วยกันเทวดาก็ไม่ได้ตั้งเจตนาจะ ทำร้ายหรือให้ร้ายแต่อย่างใดนะ เห็นพระสององค์นี้ติดพันกันไปตลอดไปไหนไปด้วยกันมากันแล้วจะทดลอง พระองค์นี้ พระคู่นี้จะเป็นยังไงวะ เนี่ย เพียงทดลองเฉยๆนะแต่คำทดลองให้เป็นภาพพจน์อันจริงขึ้นมาเลยสิ พระสององค์นี้ไปกับบันดลบันดาลให้องค์หนึ่งปวดหนักฮะ แล้วก็ไปถ่ายหนักข้างทาง บางพุ่มไม้นิดหน่อยเท่านั้นองค์นี้ก็รอ เนี่ยเทวดามาทดลองนะ ไม่ใช่เป็นของจริงนะมาทดลองเฉยๆมาทดลองพระสององค์นี้จะเป็นยังไงท่านจะสนิทกันอีกต่อไปไหมวะ ไปทำความลามกอุจจาระให้ท่านเห็นดูทั้งที่ไม่เป็นความจริงนะ เทวดานั้นก็มานิมิตตนเป็นผู้หญิงขึ้นมาละเสีย อยู่ฟากพุ่มไม้นั่น เป็นทำเหมือนว่าเสพกันพูดง่ายๆว่างานเถอะพระกับผู้หญิงเสพกัน แต่ไม่เห็นเวลาเสพ แต่เวลา พระองค์นั้นลุก ออกมาจาก ที่ถ่ายก็เห็นผู้หญิงคนนั้นสลัด สิ้นสลัดผ้าออกจากที่นั่น พระองค์นี้ก็ออกมาจากที่เดียวกันใครจะสงสัยไปไหนใช่ไหมล่ะนี่ละประกาศแต่มันไม่ใช่ความจริงนะ เป็นเครื่องประกาศพอพระองค์นี้มองเห็นท่านั้นโอ้จะสลบเลยนะ ขึ้นกูขึ้นมึงเลยนะโธ่กูสนิทสนมกับมึงมาฝากเป็นฝากตายแล้วการมึงทำความละมกต่อให้กูเห็นต่อหน้าต่อตาอย่างนี้เหลือแตกกันเลยนะพระองค์นั้น พระสององค์นั้นแตกกันเลยทีเดียว เทวดานั่นก็เสียอกเสียใจเรานึกว่าทำท่านเล่นๆมันไม่ได้เล่นที่นี่พระแตกกันเอาไปทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็รับสั่งอย่างนั้นนะ ก็ยอมรับพระพุทธเจ้าแต่ความที่ประจักษ์อยู่กับหูกับตานั่นน่ะมันไม่ยอมถอยเลย ที่นี่สนิทกันไม่ได้สนิทนักล่ะที่นี่ เพราะภาพพจน์อันนั้นมัน บาดหูบาดตาบาดใจตลอดเวลา เทวดานั้นเสียใจที่นี่ ว่าอะไรเรานี่ได้สร้างกรรมหนักแล้วทำให้พระทั้งสองแตกจากกันแตกจนกระทั่งถึงเข้ากันไม่ได้ แม้พระพุทธเจ้ามาประสานแสดงพระโอวาทให้ฟัง ก็ไม่ค้านพระพุทธเจ้าแต่จิตมันไม่ลงนั่นเห็นไหมล่ะ นี่เทวดานั่นพอตายแล้วลงนรกปึ๋งเลยเทียวนะ ตกนรกเลย นั่นอำนาจแห่งไปทำพระให้แตกกันทั้งที่ไม่เป็นจริงนะ พอลงนรก พ้นจากนรกขึ้นมาแล้ว ก็มาเป็นมนุษย์อีกแล้วมาบวชเป็นพระที่นี่นะเห็นไหมกรรมในนรกก็ให้เสวยอย่างเต็มขีดแล้วนะเศษของกรรมในนรกเพราะการทำชั่วอย่างนี้ยังติดตัวมาอีกนะ ติดตัวมาอย่างไง พระองค์นี้ มาเป็นบวชเป็นพระนะเทวดานั่นที่ตกนรกแล้วกลับมาเป็นมนุษย์แล้วบวชเป็นพระ <coughs> พอ พระองค์นี้ล่ะที่นี่นะไปที่ไหนผู้หญิงเดินตามหลังเลยพระทั้งหลายรังเกียจ ทั่วสังฆมณฑล ไม่มีใครกล้า พูดถึงเรื่อง ที่ว่า พระองค์นั้นพระพุทธเจ้ามาแสดงพระองค์ก็ทรงแสดงตามเรื่องนั่นแหละ ว่าเทวดา มาทดลอง ต่างหากไม่ใช่ความจริง คือเทวดามาทดลองจริงๆแสดงให้ฟังหมดเขาใครจะไปรู้แจ้งยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าถึงขนาดนั้นพระสององค์เลยเข้ากันไม่สนิทจนกระทั่งตายจากกันนี่ละผลแห่งกรรมนี่ให้พระเทวดานั้นตายแล้วลงนรกเลย พอพ้นจากนรกขึ้นมาก็มาเป็นมนุษย์เรา ทีนี้เดินไปไหนพระองค์นั้น ปรากฏว่าผู้หญิงเดินตามหลังตลอดเลยนะ พอเวลาอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ไม่เห็นผู้หญิงพอเดินประมาณสัก10 วากว่าแล้วจะปรากฏว่าผู้หญิงเดินตามหลังเดินตามหลังตลอด แล้วที่ไหนที่ไหนก็รังเกียจประชาชนเขาก็ไม่อยากใส่บาตรไม่ศรัทธารังเกียจไปตามกันหมด จนกระเทือนถึงพระราชา ท่านก็รับสั่งให้พระองค์นั้นเข้าเฝ้า จะให้ไปทดลองในพระราชวังเลยทีเดียว ว่าได้ทราบว่าท่านบวชมาแล้วไปที่ไหนมีแต่ผู้หญิงติดตามเดินตามหลังท่านตลอดมาว่าอย่างนี้ในที่ทั่วๆไปเขาพูดเป็นเสียงเดียวกัน เป็นยังไงเรื่องความจริงแล้วก็ความจริงเราอาตมานี่ไม่เห็นว่างั้นนะ แต่คนทั้งหลายเขาก็ว่ากันอย่างนั้น สำหรับอาตมาเองไม่เห็นว่า ไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นที่เดินตามหลังมาเอาทีนี้เอาทดลองดู พระราชาทดลองดู ให้ท่านเดินจากนี่ไปข้างหน้าไปนู่นผมจะสังเกตดู พอประมาณไปออกเลยสัก10 วาไปแล้วผู้หญิงก็เดินตามหลังจริงๆไปแล้วพอกลับมาถึงย่านที่ผู้หญิงจะควรหายไปเลย แล้วมามีแต่พระองค์นั้นมาเอาอีกเดินอีกเดินทีไรก็เป็นอย่างนั้นทุกทีอ๋อเป็นความจริงแล้วท่านไม่รู้เรื่องอะไรนี่เวลาท่านเดินไปเนี่ยท่านเห็นผู้หญิงเดินตามหลังไหมไม่เห็นท่านก็ว่างั้นท่านก็บอกไม่เห็นนี่ผมเห็นนะว่างั้นนะประจักษ์แล้วว่ามีผู้หญิงเดินตามหลังท่านจริงๆตามที่เขาเล่าลือกันว่า อ๋อถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะไม่มีใครใส่บาตรท่านแล้ว ก็เลยนิมนต์ท่านตั้งแต่นั้นต่อไปเลยนิมนต์ท่านให้เขาบิณฑบาตในพระราชวังนะ จะไปที่อื่นเขาไม่ใส่แล้วผมนี่แน่ใจแล้วว่าไม่มีอะไรแล้ว ไอ้นิมนต์เขามาบิณฑบาตในพระราชวัง พระราชาทรงอุปถากเลย นี่เวลาพระราชาทรงอุปถากแต่ก่อนก็ไม่ว่าอะไรไม่มีการโต้การตอบให้ใครว่าให้ยังไงก็ตาม เขาไม่มีการโต้การตอบ พอมีพระราชาอุปถัมภ์ประถากแล้วเกิดทิฏฐิมานะเย่อหยิ่งขึ้นนะสิ พระ พูดถึงว่าผู้หญิงมันไม่ได้ว่าผู้หญิงเฉยบอกว่าเมียท่านว่างั้นนะ ก็ใส่ปัญหาเก็บๆอย่างนั้นเอง อันนี้หลายครั้งหลายหนนานมาพอได้พระราชาอุปถากแล้วก็โต้ตอบกับพระทั้งหลายเลยที่ โต้ตอบเย่อหยิ่งจองหองขึ้นมาพระพุทธเจ้ารับสั่งให้เข้าเฝ้า ท่านอย่าทำตัวเป็นว่าให้ท่านทำตัวเหมือนคนหูหนวกตาบอดว่ามา ท่านจะไปมีการโต้ตอบตรงเสียงกับใครต่อใครต่อใคร ให้ท่านตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรม ท่านจะมีการโต้ตอบมีปฏิปริยาต่อใครทั้งนั้นเรื่องความจริงของกรรมมันเป็นอย่างนั้นโดยแท้ว่า ให้ท่านยอมรับกรรมแบบดุษณีภาพไปเสียใครว่ายังไงก็ท่านยอมรับกรรมไม่ต้องโต้ตอบเขาว่า เนี่ยพระพุทธเจ้าสั่งสอนนะ คือท่านมีทิฏฐิมานะ พอสั่งสอนมานั้น พระองค์นั้นเลยได้บรรลุถึงขั้นอรหันต์นะจึงได้พ้นกรรมไปนี่เทวดาตนนี้เอง ที่ไปทดลองพระลงถึงตกนรกแล้วขึ้นมาเป็นมนุษย์จนกระทั่งได้มาบวชมาวาระสุดท้ายพระพุทธเจ้าเทศนี่แหละที่ว่ามีหญิงตามมานะพระราชาสมมุติถากเสียอย่างนั้นแหละ ต่อจากนั้นก็โต้ตอบกับคนทั้งหลายที่เขามาว่าให้พระพุทธเจ้าก็ทรงสอน ท่านยอมรับกรรมท่าน ท่านให้ทำตัวนิ่งเฉยยอมรับกรรมของท่านที่ทำมาว่า สอนแล้วจากนั้นมาก็ได้สำเร็จอรหันต์นะนั่นแหละพ้นแหละที่นี่พ้นกรรม นี่พูดถึงเรื่องกรรมมันติดตามไปอย่างนั้นนะ ไม่มีใครเห็นล่ะ มีศาสดาองค์เอกเป็นที่หนึ่ง สาวกองค์เชี่ยวชาญเป็นระดับสองต่อมา นี่สำคัญอันนี้กรรมจึงไม่มีใครมองเห็นนะนี่พูดถึงเรื่องความตระหนี่ถี่เหนียว กับความกว้างขวางจิตใจเฉลี่ยเผื่อแผ่ มันเป็นอยู่ในจิตนะกรรมไม่ได้เป็นตนเป็นตัว เป็นสิ่งที่สุดวิสัยอำนาจไม่มีอะไรเหนือกรรมกรรมดีกรรมชั่วมีอำนาจเสมอกัน ในโลกธาตุนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เป็นบทคาถาว่า นัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีอำนาจใดที่จะเหนือ กรรมดีกรรมชั่วไปได้เลยทั้งสิ้นกรรมดีก็ดีกรรมชั่วก็ดีมีอำนาจมากที่สุด ที่จะบังคับผู้ทำให้เป็นไปทั้งทางดีและทางชั่วได้ นะภาษาบาลีก็ว่า เรื่องของกรรมใครจึงอย่าไปดูถูก ไม่มีใครเห็นง่ายๆมีพระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์องค์เชี่ยวชาญเห็น นอกนั้นไม่เห็นทั้งที่คนก็ทำกรรมเสวยกรรมดีชั่วของตัวตลอดเวลามาและจะตลอดไปอย่างนี้แต่ก็ไม่สามารถจะมองเห็นกรรมเหล่านี้ได้ ให้เชื่อธรรมพระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องความ นิสัยกว้างขวางก็เหมือนกันนิสัยคับแคบก็เหมือนกัน นิสัยคับแคบมันก็ แสดงผลทางผลลบให้เห็นเรื่อยๆนิสัยในทางดีแสดงผลบวกให้เจ้าของได้รับไปเรื่อยๆอย่างนั้น เราเชื่อพระพุทธเจ้า วันนี้พูดเพียงเท่านี้แล้วนะ ก็นานพอสมควรแล้วนี่ พอเข้าใจให้เชื่อกรรมนะ เราจะไปเชื่ออะไรที่จะเหนืออำนาจของกรรมนี้ไป อย่างอะไรที่เคยพูด สายกรรมสายบุญมันเกี่ยวโยงกันอย่างนี้นะ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ว่าพระองค์เป็นใหญ่เป็นเอกนะ เวลาท่าน จะยก หรือ ชมเชย พระสาวกของท่าน ท่านก็ยกออกมา เช่นอย่าง พระกัสสปะ พระพุทธเจ้าเสด็จไปก่อน แล้วพระกัสสปะ เดินตามหลังพระพุทธเจ้า ไป อันนี้มีพวกแม่ค้ามากมายนะเขาหาบของมาสินค้าของเขาหาบผ่านมาเนี่ย ท่านเสด็จไปถึงที่นั่น แล้วพระกัสสปะกำลังเดินตามหลังมา นี่อานนท์ว่างั้นนะ พวกนี้เขามากๆเนี่ยหลายๆคนนี่นะ เขาหาบสินค้าหาบสิ่งของพวกแม่ค้าขายของเขาหาบของไปนี้นะ เขาจะไปเทให้พระกัสสปะทั้งหมดนั่นแหละว่างั้นเขาไม่สนใจกับเราเลย เพราะเราไม่ใช่อาจารย์เขานั่นฟังสินะ เราคือตถาคตไม่ใช่อาจารย์ของเขา นิสัยกรรม บุญกรรมนี่มันเกี่ยวโยงกันไอ้พวกนี้มันเกี่ยวโยงกับเป็นลูกศิษย์พระกัสสปะไม่ใช่ลูกศิษย์เราตถาคตเราพักรออยู่ที่นี่แหละว่างั้นนะ เราอยู่ที่นี่ พวกนี้ไปมันจะเท สินอาหารในที่เขา ไปขายของมานะ หรือเขาเพิ่งไปก็ไม่รู้เขาจะเทนั้นหมดแล้วพระกัสสปะจะพาเขามาหาเรานี่แหละเพื่อเราคอยฉันอาหารกับพระกัสสปะก็แล้วกัน ลูกศิษย์ของพระกัสสปะทั้งหมดนี่จะเอามาให้เรากิน <laughs> ทั้งเดี๋ยวก็พระกัสสปะก็พามาไหลมาเห็นไหมล่ะท่านรับสั่งแล้วเตรียมพร้อมมาแล้วด้วยนะคือเตรียมรออยู่นี่แล้วจะฉันจังหันกับลูกศิษย์พระกัสสปะ เดี๋ยวพระกัสสปะจะนำมานี่เขาเป็นลูกศิษย์พระกัสสปะนะเขาไม่ใช่ลูกศิษย์เราสาคตเห็นไหมล่ะคือสายบุญสายกรรมมันเกี่ยวกันอย่างนี้ แล้วก็ไหลมาจริงนี่อำนาจของกรรมใครเห็นล่ะใครจะไปเห็นพระพุทธเจ้า ยังรอเสด็จครับ รู้แล้วเห็นแล้วอย่างแล้วรอเนี่ยคอยฉัน จังหันกับพระกัสสปะเดี๋ยวพระกัสสปะจะพอลูกศิษย์ลูกหามานี่หมดเลยนะโอ้ยมาหมดจริงๆนั่นเห็นไหมอำนาจของกรรม ท่านไม่ได้ว่าท่านยิ่งใหญ่ แต่ท่านชมเชยพระกัสสปะอันนี้สายกรรมยิ่งใหญ่ว่าไงสายกรรมเกี่ยวโยงกับพระกัสสปะไม่ใช่เกี่ยวโยงกับท่านท่านก็ยอมรับว่านี่เขาเป็นลูกศิษย์พระกัสสปะนะเขาไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของเรา <laughs> ว่า แล้วต่อไปนี้อาหารทั้งหมดเขาจะถวายพระกัสสปะแล้วพระกัสสปะก็จะพาเขามา ให้เรานี่แหละรอฉันไปที่นี่ก็แล้วกัน สักเดี๋ยวก็หลั่งไหลมาจริงนะมาหมดลูกศิษย์พระกัสสปะนั่นเห็นไหมเขาเคยเห็นกันเมื่อไหร่หมายถึงว่าบุพเพนิวาสชาติปางก่อนเขาเคยเป็นลูกศิษย์พระกัสสปะมาเพราะงั้นพอมองเห็นปั๊บมันต้องติดกันทันทีเลยนี่สายอำนาจวาสนาบุญญาภิสมภารที่เคยสร้างกันมาสร้างกันมา เห็นกันมันติด ติดได้เร็ว นี่พูดถึงสายบุญสายกรรม สายบุพเพนิวาสเกี่ยวกับผัวกับเมียก็แบบเดียวกันนะไม่ได้ผิดกันนะ ผู้หญิงผู้ชาย ที่เคยเป็นผัวเป็นเมียกันมาแต่ก่อน อย่างสนิทติดจมมานานพอมองเห็นกันปั๊บแล้วมันจะถึงกันทันที นี่ก็ยกตัวอย่างให้ฟัง เช่นอย่างเศรษฐีคนหนึ่งจะมีเงินเท่าไหร่วะ40 โอด ชาติที่แกจะตายไปนะแกเคยสร้างบุญสร้างกุศลมามากต่อมากแต่ขณะที่จะตายรู้สึกจะมีละหองแหงกับภรรยา นั่นแหละผลนั้นนั่นฝ่ายเศรษฐีเป็นผู้ผิด ตายลงไปเนี่ย ผู้ชายเป็นผู้ตายไปแล้วไปเกิด เป็นนายพรานป่าอยู่ในป่า ส่วนภรรยาตายแล้ว ก็มาเกิดเป็นลูกเศรษฐี เนี่ยเราเอาย่นเลยนะ ภรรยานี่เป็นลูกเศรษฐีมีลูกสาวคนเดียว นายพรานไปอยู่ในป่า นำอาหารของป่าที่ไป ล่าสัตว์อะไรได้มาแล้วมาขายตลาด นี่ผู้หญิงคนนี้อยู่บน ตึกสูงสูง หลายๆชั้นนะ แล้วมองเห็นนั่นถูกชะตากันแล้วนั่นเห็นไหมล่ะหัวเนี่ยตายแล้วไปเกิดเป็นในป่าเนี่ยมันยังรู้ แถวนี้พอใจ คอยสอดคอยส่องดูเวลา นายพรานนั้นเข้ามานี่เข้ามาเวลาไหนออกเวลาไหนแกจะคอยกำหนดจดจำเวลาไว้เรียบร้อยนี่แกจะพยายามติดตามเห็นไหมล่ะ ทางบ้านไม่รู้นะเพราะมีพวก อะไรบริษัทบริวารห้อมล้อมรักษาแกตลอดเวลา แกจะเคลื่อนย้ายไปไหนนี่ต้องแห่กันไปเลย งั้นแกจะหาช่องทางไงจะติดตามนายพรานคนนี้ไปให้ได้นั่นเห็นไหมล่ะ คือมันถูกชะตาแล้วมองเห็นนะนายพรานยังไม่รู้นะ นายพรานก็ไปตามภาษาเอาของไปใส่ตลาดใส่ล้อใส่เกียนไปขายพอถึงเวลาเขาก็กลับไปคอยสังเกตเวลาที่นายพรานมาและนายพรานกลับออกไปแน่ชัดแล้วที่นี่ พอถึงวันจะเอาละที่นี่นะ โอปราบหาอุบาย ออกทางหลังบ้านไม่ให้บริษัทบริวารเห็นเลยนะพอขึ้นไปดูข้างบนเห็นนายพรานคนนี้ออกมาแล้ว ขี่ล้อขี่เกวียนออกมาจะมองดูข้างบนจะเห็นได้จังหวะพอดีแกก็เล็ดลอดขโมยออก จากบริษัทบริวารจะออกทางหลังบ้านปั๊บไปคอย นายพรานอยู่ข้างหน้า ไปก็ขอไปด้วยว่า ไปไหนวะขอไปด้วยเลยวะก็เลยไป นั่นฉะนั้นให้ไปทันทีเลย จนไปมีลูกด้วยกันต้องหรือมัน7 คนหรือเท่าไหร่ แล้วลืมจ้าเนี่ย15 คนนั่นจะเป็น ลูกสะใภ้หรืออะไรก็ไม่รู้ แต่รวมแล้วว่า15 คน นี่แหละ แล้วผู้หญิงคนนี้แกเป็นพระสำเร็จพระโสดานะ ไม่ใช่ธรรมดา แกสำเร็จเป็นพระโสดาแล้วพระโสดาละกามกิเลสไม่ได้นี่ แต่เป็นผู้แน่วแน่ในธรรมในบุญในกรรมทั้งหลาย ลงเป็นพระโสดาแล้วแน่ที่สุดในศาสนาในบุญในกรรม อันนี้เวลาแกเห็นสามีแกเก่าแกมาแกก็ไปด้วยเลย ไปมีลูกมีเต้าด้วยกันนั่นแล้วจากนั้นมาก็ แกก็ทรมานสามีของแกทรมานสามีของแกด้วยวิธีการต่างๆจนพระพุทธเจ้าเสด็จไปหาไปเยี่ยมในป่าเลยนะ เราถูกอะไรเราไม่จะพูดไปมากนะพระพุทธเจ้าตามเสด็จเข้าไปในป่าจะไปทำอะไร ไปดักสัตว์อยู่ในป่า ถึงวาระที่จะควรทรมานได้แล้วพระองค์เสด็จไปเขาก็จะโก่งธนูจะมายิงพระพุทธเจ้ามันยิงไม่ออกเลยที่นางที่เป็นภรรยานั้นเห็นสามีไปนานกับลูกยังไม่เห็นมาก็ตามไปที่ไหนได้เห็นโก่งธนูอยู่นี่มันยิงไม่ลงพระพุทธเจ้าก็เสด็จนั่นไปก็ร้องเยี่ยว่าไปเลยนั่นแหละพระเจ้าเทศสอน ให้สำเร็จเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาด้วยกันนี่อำนาจวาสนา มันเกี่ยวพันกันเองอย่างนั้นให้พากันเข้าใจไว้นะ ไม่ว่าคนนั้นฐานะคนนี้สูงคนนั้นต่ำคนนั้นมั่งมีคนนี้จนคนนี้ คนนั้นโง่คนนี้ฉลาดเราจะเอานี้มาวัดมาตวงอำนาจของนิสัยวาสนานี่ไม่ได้นะ มันเป็นของมันเองไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่ามีความฉลาดมีความโง่มีฐานะสูงต่ำประการใด สายกรรมสายบุญนี่มันเกี่ยวไปเลย มันใหญ่กว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้นนั่นแหละอะไร